ครับ รังที่สองครับของปีครับผม นี่ครับแต่รังนี้รังบ่ใหญ่ครับ นี่ครับนี่หนักอยู่อู้ เป็นโลอยู่ครับนี่เบิ่ง เต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจให้เบิ่งครับ นี่ครับ หนึ่ง สองสาม นี่ครับโอ้งามครับ นี่ครับอันที่สอง สามอันนี้อยู่เทิงหมู่ครับนี่ ลอง สามอันนี้สุดท้ายสุดท้ายบ่มีครับส่วนมากสิบ่ค่อยมีดอกอันตัวนี้ นี่ครับ มื้ออื่นถ้ารอเบิ่งเมนูครับ เนี่ยปีนี้ ต้นที่สองแล้วครับผม เอ้ยฮังฮังที่สอง ฮังที่สองของปีครับผมของปีนี้หมานแล้วครับผม ปีกายได้ฮังหนึ่งครับ ปีนี้สองฮังหมาน ครับหาอยู่หากินบ้านๆเฮานี่แหละครับ อยู่น้ำไร่น้ำสวนเฮาผมบ่ไปเอาทางอื่นครับเอาแต่ในสวนเจ้าของนี่แหละครับ ครับหมาน อื่นรอเบิ่งเมนูครับเมนูหยัง แซ่บครับนี่ <laughs> เบิ่งหน่วยลำไย โอ้เสียดายครับ ผมมาสีด ลำไยครับมื้อนี้เบิ่ง เห็นพอดี หวานเจี๊ยบเลย นะครับพอได้อยู่ได้กิน ของหากินยาก เป็นปีจังจะได้กิน ของจังซี่ครับ โดนๆ นี่ผมบ่ค่อยได้ฉีดส่ำใดครับฉีดฮอร์โมนฉีด อันนี้ครับส่ำใด มันเลยเข้ามาอยู่ ในสวนลำไย นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งลำไยครับ นี่ครับ หน่วย โอ้สุดยอดเลยลำไย อีกจักสิบมื้อครับผมจะได้เก็บครับให้มันเป็นโบโบใหญ่ หน่วยใหญ่นี่ผมฉีดยาบางแรงครับ พ่นไปบางแรง ฝนตกมาใส่ <laughs> แต่มื้ออื่นเช้าผมจะได้กลับมาฉีดใหม่ครับ ฉีดไอ้อีกสวนครับ พอได้อยู่ได้กินแหล้วครับผม บ่หลายคือจั่งของเขาเจ้า นี่ครับ ไต่ดุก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 อยู่นี่ เฮ็ดหยังกินดีครับ โอ้มันมันปีนี้ กินของของสูง ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ